สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เข้าสู่เดือนใหม่ และเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปี เป็นเดือนที่จะต้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นั่นก็คือเข้าสู่เดือนธันวาคม 2563 ดังนั้นแม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ มาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคม 2563 ว่าเป็นอย่างไรนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ ใช้ไพ่ยิปซีนี้ในการทำนายโชคชะตาราศีนะคะ เพื่อให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำโดยอาศัยครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้ทำนายได้ถูกต้องแม่นยำนะคะ และในการทำนายของแม่หมอนี้ราศีพิจิกนี้ก็หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกาไปจนถึงวันที่ 15 ธันวานะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดปีอะไรคศอะไรพศอะไรก็ช่างนะคะ ขอให้เกิดช่วงนี้ และในการทำนายของแม่หมอนี้ จะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนานะคะ ไม่ใช่ลัคนาราศีนะคะ ที่ดูกับแม่หมอ คือราศีพิจิกอย่างเดียวนะคะ จะเน้นดูเฉพาะ ท่านราศีพิจิกนี้ แม่หมอกำหนดไว้คือต้องเป็นวันที่ 16 พฤศจิกาถึงวันที่ 15 ธันวานะคะ เกิดปีอะไรก็ได้นะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้แล้วเรามาดูสถานการณ์ในเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดในราศี พิจิกในเดือนธันวาคมนี้ โหดวงชะตาของท่านนี้ เหมือนมีบุญหนุนนำจริงๆ เป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าที่ท่านจะได้ต้อง ยิ้มมีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส นั่นก็คือ ภายในเดือนธันวาคมนี้ตัวท่านนี้ จะบังเกิดมีความเป็นโชคเป็นลาภมากมายเลย มีโชคลาภสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านทุกๆช่องทางนะคะ จะมีโชคลาภโชคฟุกโชคการงานโชค อันนั่นโชคอันนี้ มีเงินมากมายหลากหลายเข้ามาทุกหลายช่องทางเลยนะคะ ท่านนี้ได้ยิ้มเป็นปลื้มเลยแหละนะคะ ทีนี้ นี่คือดวงชะตาโดยทั่วไปคือโดดเด่นในเรื่องการเงินมีความสุขในด้านการเงินนะคะ ต่อไปนี้แม่หมอจะมาแยกย่อย ดวงในด้านการงานนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ดวงการงานภายในเดือนธันวาคมนี้ท่านราศีพิจิกนี้ ท่านเป็นคนเก่งดีมากเลยนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานที่บริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามนะคะ หรือท่านเป็นเจ้าของบริษัท หรือท่านเป็นลูกน้องก็แล้วแต่นะคะ คือท่านเก่งเก่งที่ว่านี้มีรู้จักในการบริหารงานได้อย่างดีเยี่ยมรู้จักการจัดเก็บระบบการงานให้มัน ได้ลงเอยลงตัวโดยไม่มีช่องว่างช่องโหว่ใดในด้านการงานทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ลงเอยลงตัวได้ดีและการลงเอยลงตัวได้ดีในการงานของท่านนี้มันสามารถที่จะสร้างและพัฒนาโครงการของท่านนี้ให้ก้าวหน้าก้าวไกลและประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะคะไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะในช่วงเดือนธันวานี้ ธุรกิจการงานของท่านนี้ไปได้ดีได้สวยมากเลยเพราะว่าท่านนี้มีไอเดียใหม่ๆมี ไอเดียที่จะมามีการพัฒนารู้จักบริหารการจัดสรรในการงานให้มันได้ลงตัว มีความคิดหลากหลายมี การวางแผนอะไรให้มันรอบคอบรัดกุมดังนั้น การงานของท่านในเดือนธันวาคมนี้โอเคลงตัวดีมากๆเลยนะคะดีมากๆเลยไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ถือว่า โฉลกหมดทุกอาชีพนะคะทุกอาชีพอาชีพอะไรก็ถูกโฉลกนะคะไม่ได้เกี่ยวอาชีพใดอาชีพหนึ่งเพราะมันเป็นจังหวะดวงของคนราศีพิจิกไม่ว่าจับงานอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ โอเคงานไปแล้วเงินไปแล้ว ไม่ใช่ว่างานไปแล้วและโดดเด่นด้านการเงินแล้วทีนี้มาดูโดยตรงด้านการเงิน ที่ทั่วๆไปแม่หมอว่าดวงดีโดดเด่นการเงินนั้นก็มาดูเจาะดูการเงินนะคะ สถานะการเงินในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ดวงชะตาของท่านนี่ก็เหมือนบุญหนุนนำนะเหมือนได้โอกาสดีนาทีทองหรือบางท่านอาจจะสร้างบุญสร้างกุศลมาบุญกุศลนั้นนะก็ได้มาหนุนนำให้ท่านนี้เปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้บังเกิดความเป็นโชคเป็นลาภในด้านการเงินมากมายหลากหลายช่องทางก็มาเลยนะคะ บางท่านที่เคยมีเงิน ปล่อยเงินให้คนเขากู้ยืมอะไรนี้เหมือนว่าที่ผ่านๆนั้นนานๆอาจจะได้เงินกลับมาไม่สม่ำเสมออย่างนี้บางครั้งจนเกิดการท้อแท้อะไรนี่อาจจะปล่อยวางอาจจะว่า ทำบุญไปซะอะไรประมาณนี้นะคะแต่พอมาจังหวะเดือนธันวานี้ บุญหนุนนำจริงๆอยู่ๆคนที่กู้ยืมเงินเราไปอ่ะบางทีไม่ได้ทวงด้วยซ้ำ เอาเงินกลับมา คืนให้เราหมดทุกบาททุกสตางค์นะคะมันจะเป็นอย่างนี้ หรือบางคนก็อาจจะไปทวงถามกับลูกหนี้ แค่เอ่ยปากเท่านั้นเองยังไม่ได้พูดอะไรมากมาย ก็ได้เงินทองกลับคืนมาทุกบาททุกสตางค์นะคะท่านได้เป็นปลื้มในการเงินเลยเหมือนด้านการ งานการเงินแหละ เพราะเป็นช่วงที่เหมือนได้โอกาสดีนาทีทองนะคะเหมือนหรือบุญหนุนนำอะไรประมาณนี้แหละ จะจับทำอะไรคิดการใดในด้านการ เงินที่จะให้เกิดผลกำไรหรือบริหารการเงินให้มันได้ร่ำได้รวยได้เป็น ได้ดั่งใจดั่งหวังได้เป็นปลื้ม ทำอะไรก็ได้หมดเลยนะคะมันเหมือนอะไรมันมาสนับสนุนเราโดยอัตโนมัติของมันเลยนะคะ โอเคก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีพิจิกในเดือนธันวาคมนี้นะคะท่านโชคดีในด้านการเงินจริงๆนะคะ และเป็นช่วงเดือนที่จะต้องมีการไปเที่ยวด้วยแหละบางท่านก็อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยว ไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปสวดมนต์ไหว้ พระไป กลับบ้านเกิดเมืองนอนไปสังสรรค์กันอันนี้ท่านก็คล่องตัวดีมากในการเดินทางไปนะคะ โอเคขอให้ท่านอยู่สุขสบายดีทั้งใจและกายมีความสุข ปราศจากเคราะห์กรรมนะคะปราศจากอุบัติเหตุปราศจาก อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะหากท่านเดินทางไปไหนไม่ว่าท่านจะเดินทางจากต่างประเทศมาประเทศไทยหรือท่านเดินทางจากประเทศไทยไปต่างประเทศหรือท่านเดินทางในประเทศนี้ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้ปลอดภัยนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ ความรักทั่วๆไปแล้วคือ บางท่านก็อาจจะมีความทุกข์อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ 1ความรักสำหรับคนโสด 2ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะดวงชะตาท่านที่เกิดราศีพิจิกนี้ ดวงดีโชคดีหนึ่งดวงดีในด้านแห่งความรักนั่นแหละคนโสดซิงเกิลน่ะหมายถึงที่ผ่านมาหากแม้ว่ายังไม่มีใครมารักมาชอบก่อนหน้านี้ พอมาสู่เดือนธันวาคมนี้มีคนมาขายขนมจีบให้ท่านมากมายเลยเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านมีเสน่หามีความสวยสดงดงามนะคะเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล มีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวเลยนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไร จะทำแบบไหนก็แล้วแต่จะสวมใส่เสื้อผ้ายังไงจะพูดจายังไงพูดดีไม่ดีบางครั้งดวงมันหนุนใครมาเห็นนี่ก็ถูกอกถูกใจบางครั้งพูดไม่หวานเขาก็เหมือนหวานอะไรประมาณนี้นะคะท่านได้เป็นสุขใจในความรักดีมากๆในเดือนธันวาคมนี้ ไม่ว่าท่านที่ยังไม่มีมาก็จะมีเข้ามาหรือท่านที่มีอยู่แล้วก็มีความสัมพันธ์กันดีมากมีความสุขทั้งใจและกายได้เป็นปลื้มเลยแหละนะคะ ทีนี้มาถามว่าถ้ามีความสุขดีแล้วอย่างนี้มันจะลงเอยแต่งงานกันได้ไหมมั่นหมายกันได้ไหมคำตอบก็คือมันอยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ แต่โดยดูภาพรวมแล้วเนี่ย ท่านอาจจะยังไม่ตัดสินใจหรอกในช่วงเดือนธันวานี้เพราะว่า ท่านก็ยังมีความสุขในความรักไปเรื่อยๆอยู่มันมีตัวเลือกมากมายดังนั้นท่านก็อาจจะคิดว่า อยู่สักระยะหนึ่งก่อนเพื่อเลือกให้มันได้ดังอกดังใจอีกสักครั้งอะไรประมาณนี้นะคะถึงแม้ว่าท่านยังไม่ตัดสินใจแต่มันก็ไม่มีอุปสรรคในด้านแห่งความผูกสัมพันธ์นะคะยังเป็นสุขสดชื่นดีอยู่ ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ในที่นี้หมายถึงคนที่แต่งงานแล้วหรือคนที่ยังไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ตามมาอยู่รวมกัน นะคะเมื่อมาอยู่รวมกันก็เป็นสถาบันครอบครัวที่ดีที่มั่นคงดีนั่นแหละ ทีนี้พอมาถึงจังหวะช่วงเดือนธันวานี้มันอาจจะเกิดปัญหามีอุปสรรคเล็กน้อยมีการติดขัดอยู่สักเล็กน้อยในช่วงเดือนธันวานะคะ มันเหมือนกฎธรรมชาติเนี่ยได้อย่างเสียอย่างอะไรอย่างนี้เราได้การงานการเงิน ทีนี้มันมาเป็นความรักอันนี้ความรักของคนมีคู่นะไม่ได้หมายถึงความรักคนโสด พอมาถึงจังหวะเดือน ธันวา ดูเหมือนว่าเรากับคู่ครองนี้มันเหมือน มันคือมีการขัดแย้งกันไปกันได้ยากไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นความต่างก็แตกต่างกัน ไม่เข้าใจในความรู้สึกที่ความต้องการซึ่งกันและกัน บางครั้งก็เหมือนเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์ของตัวเองคิดแต่ว่าตัวเองนี่เป็นฝ่ายดีเป็นฝ่ายถูกอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีสามี ก็คิดว่าตัวเองนี่ทำดีทำถูกกับครอบครัวกับภรรยาแล้วหรือภรรยาก็เหมือนกันว่าตัวเองอุตส่าห์รักเอาอกเอาใจดี take care ดีแล้วทำไมสามียังจืดชืดเย็นชาหรือว่าสามีไปออกนอกลู่นอกทาง พอยิ่งคิดไปอย่างนี้พอดูพฤติกรรมของสามี ก็เหมือนหนังที่คิดเลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า ปกติแล้วจะไปไหนมาไหนสื่อสารกันนี่มันคล่องตัวมันไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาพอมาจังหวะเดือนธันวานี้ พอเราคิดอย่างนั้นพอเราสื่อสารไปกับติดขัดกับว่าไม่รับสายหรือว่ามาบ้านมั่งไม่มาบ้านมั่งหรือว่า มาบ้านล่าช้าอะไรนี่ทำให้เราคิดเรื่อยเปื่อยคิดลบไปเลยทีนี้พอคิดลบ ต่างคนก็ต่างไม่เข้าอกเข้าใจกัน ก็ไม่ยอมที่จะเคลียร์กันอะไรประมาณนี้ ก็เกิดการขัดแย้งทั้งที่ลึกๆแล้วในใจลึกๆแล้วเนี่ย ทั้งภรรยาและสามีก็ยังรักกันอย่างดีอย่างมั่นคงดีอยู่เพียงแต่ ไม่เป็นเหตุเป็นผลกันมากเข้าใจกันผิดๆดังนั้นมันเกิดรอยร้าวขึ้นมา ให้ระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันด้วยนะคะ ดังนั้นหากคราใดที่จะมีการรุนแรงกระทบกระทั่งกันแล้วขอให้ท่านนี้พยายามอย่าได้ตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะขอให้เดินจากไปเดินนี้ไปสงบสติปล่อยวางนะคะหรือถ้าจะให้ดีก็หมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาไม่ต้องไปสนอกสนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ ผลบุญเท่านั้นที่จะหนุนนำให้ท่านนี้ได้มีความสุขดี ได้ จากที่เป็นทุกข์มากๆมันก็จะไม่เป็นทุกข์แล้วนะคะ ทีนี้ อย่างไรก็ตามก็จะมีอีกสถานการณ์หนึ่งในความรักครอบครัวที่เป็นทุกข์ นั่นก็คือ เรากับสามีหรือสามีกับภรรยา ในการครองคู่ครองเรือนกันบางทีบางคู่ ไม่ได้อยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนอยู่บ้านเดียวกัน นะคะเมื่อแต่งงานมีครอบครัวหรือมีลูกมีเต้าหรือไม่มีก็ตาม สถานการณ์ด้านการสร้างอาชีพการงานสร้างอนาคตในการดำเนินวิถีชีวิตมันทำให้เราทั้งสองนี้ ต้องได้พลัดพรากกันไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ บางคน ก็ไปอยู่โน่นอยู่ไกลเลยอยู่ต่างประเทศน่ะเพื่อไปหางานสร้างเงินนะคะเมื่ออยู่ต่างประเทศก็ไม่สามารถที่จะมา อยู่รวมกันสวีทหวานกันได้นะคะ ก็ได้แต่สื่อสารกันนี่แหละมันอาจจะเกิดเป็นปัญหาบางครั้งเราคิดถึงมากบางทีสื่อสารไป อาจจะมีอุปสรรคติดขัดทำให้ไม่คล่องตัวในการสื่อสารกลายเป็นความคิดใหญ่โตและคิดมากละคิดลบละ กลัวว่าเขาจะออกนอกลู่นอกทางกลัวจะไปมีลักแทรกลักซ้อนกลายเป็นอารมณ์อึดอัดหงุดหงิดด้วยนะคะหรือบางคู่ก็อาจทำงานในประเทศเดียวกันแต่อยู่คนละต่างอยู่ต่างจังหวัดอยู่คนละแห่งละที่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ หรือบางคู่ รู้อยู่ว่าคู่ของตัวเองเนี่ยรู้เต็มอก รู้อยู่ว่าคู่ของตัวเองนี้ มีรักแทรกรักซ้อน มี ตัวสำรองอยู่ ดังนั้นจากที่เคยเข้าใจกันดีมา ไม่มีปัญหาพอมาเดือนธันวานี้กลายเป็นมีปัญหาแล้วกลัวว่าคู่ของตัวเองเนี่ย จะไปเอาความรักความเอาใจใส่กับคนที่สองนั่นอีก คิดมากอีกน้อยเนื้อต่ำใจอีกทำให้เป็นทุกข์อีก นอนร้องไห้น้ำตาเปียกหมอนอีกค่ะเป็นหนทางตันหาทางออกได้ยาก บางครั้งบางคราก็อยากจะตัดสินใจเลิกให้มันรู้แล้วรู้รอดเลย อยากจะโละทิ้งไปแล้วอยากจะไปหาใหม่ให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่บางคู่มันก็ทำไม่ได้บางทีเราก็มีลูกเต้าด้วยกันจะทำอะไรก็คิดถึงแต่ลูกอะไรประมาณนี้หรือบางครั้งเราอยากบอกเลิกบอกเลิกไปแล้วเขาก็ไม่เลิกเราเมื่อไม่เลิกก็ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ดั่งใจเราก็เป็นทุกข์อีกมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือสถานการณ์แห่งความรักคนมีคู่สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกในเดือนธันวาคม 2563 นะคะ ดังนั้นแม่หมอขอแนะว่า 1. ปล่อยวาง 2. ทำบุญนั่งทำบุญทำบำเพ็ญเพียรภาวนานั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับคู่ครองมากๆหรือแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตั้งแต่อดีตชาติจวบจนปัจจุบันชาตินะคะหรือทำพิธีขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินั่นเพื่อให้เขาอโหสิกรรมให้เรานั่นแหละผลบุญอันนี้การกระทำสิ่งนี้ความทุกข์ที่มีอยู่มันก็จะมาลายไปจริงแท้แน่นอนนะคะขอให้เชื่อเถอะทำเถอะนะคะทำเถอะเพื่อสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจะหมดไปจากปีเก่าเพื่อจะได้ต้อนรับแสงสว่างในสิ่งที่ดีในปีหน้าเดือนมกราเป็นต้นไปนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ดูเป็นภาพรวมนะคะจะถือเกณฑ์เอาคน หมู่มากในการทำนายที่ถูกต้องแม่นยำนะคะจะแม่นยำไปหมดทุกคนก็ไม่ได้จะไม่แม่นยำไปหมดทุกคนไม่ได้ความแม่นยำไม่แม่นยำมันอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนที่สร้างมานะคะ บางคนมีสร้างบุญกุศลมากก็อาจจะทุกข์น้อย บางคนสร้าง บุญกุศลมาน้อยก็อาจจะทุกข์มากอะไรประมาณนี้นะคะแต่อย่างไรมันแก้ไขได้ หากบางคนสร้างบุญกุศลน้อยก็ไม่เป็นไรแก้ได้เรามาเริ่มต้นทำใหม่แล้วก็จะได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะโอเค และก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะและขอให้ท่านเป็น FC ของแม่หมอตลอดไปนะคะ แม่หมอเปรียบเสมือนเป็นแสงไฟจากไฟฉายส่องแนะนำทางให้ท่าน ท่านมีปัญหาเรื่องอะไรคอมเมนต์ถามมาแม่หมอตอบได้ทุกเรื่องนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้ ขอขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much. Bye bye.